สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกของชาวกันย์นะครับได้เป็นไพ่ Death แล้วก็ The Hermit แล้วก็เป็นไพ่ Four of Wands นะครับ The Emperor ใบสุดท้ายแถวบน Empress ครับโอเค คืออยากจะบอกว่าไพ่เดทเนี่ยอย่าไปสนใจมากอย่าไปแบบวิตกกังวลจนเกินไปเนาะสำหรับชาวกันย์นะครับถามว่ามันมีโอกาส จบเลิกลากันไหมมีแหละแต่คงไม่ได้แบบ ชัดเจนหรือว่าทั้งหมดหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมีไพ่ The Emperor กับไพ่ Empress มาติดกันเลยนะแล้วมีไพ่สี่ไม้มาด้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดูแบบโอเคมากๆดูดีมากๆนะครับกับในเรื่องของ ความรู้สึกที่อาจจะเคลียร์กันได้ปรับกันได้จูนกันติดแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันโอเคขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ The Hierophant มาด้วย The Hierophant เนี่ยหมายถึงไพ่ของการใช้สติใช้ความคิดใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะมุมมองหรืออะไรที่มันเป็นแบบการ มองการไกลกับความรู้สึกในการพิเคราะห์พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ Four of Wands ก็คือ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่เกิดความ สมบูรณ์หรือมีโอกาสของการที่เขากับเรานั้นอาจจะยังเป็นแบบเหมือนเป็นคู่กันได้อยู่นะครับประมาณนั้นเพราะเสริมกับไพ่ Emperor แล้วก็ Empress ด้วยคือเรามาดูกันนะครับในแผนที่ดวงดาวบอกว่าดาว คู่ของคุณคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่10ของลัคนาตำแหน่งกลางฟ้านะครับจอมฟ้าเนี่ยเรียกว่าตำแหน่งภพเรือนกลางฟ้าน่ะเนาะก็คือกรรมะนั่นเองหมายถึง บุญกรรมหมายถึงการกระทำหมายถึง ความรักความสัมพันธ์สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นั้นมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์นั้นลงเอยกันได้ดีขึ้นแต่นะครับยังมีดาวเสาร์ยังโคจรเล็งกับลัคนา กันอยู่แต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยหมายถึงความสุขความสมหวังน่ะในสิ่งที่ดีแต่มันก็ยังคงต้องเป็นพินทุบาทเพราะดาวเสาร์ก็ยังเล็งรักอยู่มันก็จะยังมีความอึดอัดใจความรู้สึกในเรื่องของ ปัญหาความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้บ้างในช่วงขณะหนึ่งเนาะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับการเปลี่ยนแปลงนิดนึงแต่อย่างน้อยมันก็ยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงตัวและก็มีความมั่นคงมีความชัดเจนถ้าเราใช้สติความคิดในการตัดสินใจและเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่มันยังค้างคาใจหรือปัญหาใดๆที่เรามีความรู้สึกว่ามันยังเป็นอุปสรรคและการขวางกั้นในเรื่องของความรู้สึกของเราเราก็พยายามdelete นะครับหรือว่าทิ้งมันไปจากความรู้สึกของเราเพื่อให้ ความรู้สึกของเรามันไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีแบบนั้นก็น่าจะโอเคขึ้น คุณควรจะเคารพในการตัดสินใจของกันและกันและคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเขาคนนั้นได้อย่างดีขึ้นเพราะว่า Emperor เนี่ยยังไงก็ต้องการการสนับสนุนคนอื่นแต่ว่าก็ต้องได้รับการแบบ เชื่อใจนะครับถึงจะสามารถไปต่อกับความรู้สึกที่ดีและคุณอาจจะได้รับการ treat นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับชาวกันได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในไพ่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวกันแล้วก็ลัคนากันด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง ราชินีถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The Moon เด็กถือถ้วย2ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้อิทธิพลใต้สำรับนะครับ6เหรียญโอเคชาวกันลัคนากันค่อนข้างดูมีพลังงานความรู้สึกที่ดีมากๆเลยแต่มันจะยังมีทัศนคติมีความรู้สึกนะครับมีไพ่เนี่ย2ใบเนี่ยที่มันอาจจะดูเป็นไพ่เนกาทีฟนิดนึงไพ่ The Moon เนี่ยหมายถึงไพ่ของความรู้สึกอารมณ์ของชาวกันเนี่ยค่อนข้างดูมี ทัศนคติไปในทางมุมลบนะครับไปในทางที่มันเป็นแบบเนกาทีฟหน่อยเพราะว่า The Moon เนี่ยมันเป็นความวิตกความกังวลคิดมากหวาดระแวงกับความรู้สึกและความสัมพันธ์แน่นอนดาวเสาร์เล็งรักมันถึงบอกเขาถึงบอกว่าเป็นพินทุบาทเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยคือความตึงเครียดความวิตกความกังวลความกลัวความรู้สึกที่มันเป็นแบบ ยังไงดีล่ะเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกลำบากใจอะไปอยู่ในเรือนคู่ทับในเรือนคู่นะในช่วงระยะเวลานี้มันเลยทำให้ชาวกันน่ะมีความรู้สึกที่ ติดลบหน่อยหวาดระแวงความรู้สึกความ กลัวในสภาวะจิตใจนะครับหรือสภาวะอารมณ์ที่อาจจะดูแบบบางครั้งก็หลอกตัวเองบางครั้งก็มีความรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวของตัวเองกดดันแบบนี้วิธีการก็คือควรจะต้องมีสติในการคิดในการตัดสินใจมากๆหน่อยเพื่อที่ ความรักความสัมพันธ์จะได้ไปต่อนะครับและเราก็ต้องพยายาม เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือไม้แล้วก็พัฒนาเป็นถึงราชินีถือไม้คือการมี passion ความรักความสุขการเติมเต็มสิ่งต่างๆเนาะแล้วเราจะได้ความสุขที่มี2ถ้วยมาเพราะว่าชาวกันลัคนากันยังไงก็ยังมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการปฏิบัติที่ดีไปในทางเดียวกันมากขึ้นหรือความรักคุณอาจจะมีความสอดคล้องในความรู้สึกที่เป็นไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นอย่างที่บอกไปเลยเพราะว่า2ถ้วยเนี่ยมันคือ soulmate ก็คือหมายถึงความรักที่มีความสุขให้กับกันและกันแล้วก็มี passion มีแรงดึงดูดมีความประทับใจมีความรู้สึกดีแต่เราก็อย่าไปเครียดวิตกกังวลจนเกินไปเพราะถ้ากดคุณทำแบบนั้นน่ะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเกิดความสั่นคลอนอาจจะเกิดปัญหาอาจจะเกิด อะไรที่มันเป็นแบบ ความแบบรู้สึกว่าอึดอัดน่ะ ได้แบบนี้อิทธิพลของดาวอังคารโคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับแถมยังเล็งไปที่ดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมแล้วไปทับกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนคู่ด้วยนะชาวกันลัคนากันเนี่ยบอกเลยว่าพอมีโอกาสที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นจบได้นะครับถ้าคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการที่เราจะทำให้ทุกอย่างมันพังลงไปอันนี้ชาวกันควรจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วอย่านอยเกินไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปแบบ อะไรกับเขามากเกินไปอ่ะพยายาม ต่างคนต่างเคารพในการตัดสินใจของกันและกันมากขึ้นเรียนรู้พัฒนากันให้มากขึ้นมี passion ดึงดูดก็ควรที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์มันน่าจะไปต่อกับความรู้สึกที่ดีร่วมกันแล้วทำให้เขาหันกลับมาใส่ใจดูแลกับเราดีขึ้นเด็กถือถ้วยกับเด็กถือไม้เนี่ยเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เราต้อง มี passion ค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมครับเราก็มองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตที่ดีมีไพ่ Empress นะครับแล้วก็ Emperor นะ ก่อนสองใบเนี้ยแปลว่าคุณยังเป็นคู่กันสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้า2ใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยจริงๆมีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะแต่ผมคิดว่าชาวกันลัคนากันควรจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งรักอยู่และตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณจะแต่งงานในช่วงที่ดาวเสาร์หรือราหูเล็งรักเนี่ยมันเป็นพินทุบาทนะครับมันไม่น่าจะแบบ นั่นแหละไม่อยากพูดมากเพราะบางคนก็อยากแต่งถูกไหมครับ คุณก็ต้องระมัดระวังบ้างนะครับเนาะประมาณนั้นจริงๆผมไม่อยากให้แต่งงานหรอกนะจริงๆแต่งได้นะแต่ว่าไม่อยากให้แต่งเพราะมันอาจจะมีผลในระยะยาวนะประมาณนี้สำหรับชาวกันนะครับก็ควรที่จะต้อง ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน ยิ่งยึดติดยิ่งทุกข์มากสำหรับชาวกันเนาะดังนั้นเนี่ยความสุขความสมหวังมันมีได้นะเพียงแต่เราต้องรู้จังหวะรู้โอกาสรู้ สิ่งที่มันควรจะเป็นไปเพื่อที่เรากับเขาจะได้แบบสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ความรักก็ยังคงที่จะมีความสุขความสมหวังความมั่นคงเพราะถ้าเกิดเรายังปฏิบัติ แนวทางของความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันมันก็น่าจะยังคงมีอะไรดีๆฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าไพ่ก็บอกดีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแต่งงานไม่ได้อะไรแบบนั้นเป็นต้นจริงๆแต่งได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบแต่งไปแล้วมันจะมีเรื่องปัญหามีอะไรให้ต้องแบบกดดันเครียดเวียนหัวปวดหัวบ้างกับความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนน่ะอย่างที่บอกว่าอยากแต่งก็แต่งได้แต่ผมก็ไม่อยากพูดมากเพราะว่ามันจะไปขัดคนที่เขาอยากแต่งอ่ะประมาณนั้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณแบบ รับสภาวะความรู้สึกมันไม่โอเคหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องพยายามไป healing ความรู้สึกของตัวเองนะครับถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณก็แต่งได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับด้วยนะผลของการที่เราจะแบบไปในช่วงที่มันจังหวะยังไม่ดีอ่ะมันก็ต้องรู้แหละว่ามันก็คงจะไม่ได้ราบรื่นนะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ใครที่ มีโอกาสของการที่จะมี commitment มีความสุขความสมหวังอันเนี้ยโอกาสดีๆแบบเนี้ยได้นะครับมีโอกาสที่เขาอาจจะยังใส่ใจดูแลสิ่งดีๆให้กับตัวเรายังให้โอกาสดีๆกับตัวเราจาก6เหรียญด้วยนะครับสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนาะใช้สติมากๆในการคิดการตัดสินใจนะครับแล้วก็อย่าใช้อารมณ์เกินไปเพราะไม่งั้นปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่จบแต่เราจะจบกับเขาซะก่อนสำหรับชาวกันย์แต่ว่าจริงๆชาวกันย์ถือว่าดีมากๆแล้วแหละนะครับสำหรับความรักเนาะก็โอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนนะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ